นี้นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์ไฟฟ้า จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันมีการคำนวณอะไรบ้างที่เราสมควรจะทราบนะครับ แล้วก็การอ่านสเปคเบื้องต้นนะครับ แล้วสเปคนี้สามารถบ่งบอกตัวเลขอะไรเราได้บ้างนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ จักรยานยนต์ไฟฟ้า ผมจะขอยกตัวอย่างยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาเอาเองแล้วว่ายี่ห้ออะไรนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาบอกว่า ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมแมงกาเนตนะครับ หรือถ้าในรถไฟฟ้าในในวงการรถไฟฟ้าเราเรียกว่า เอ็น เอ็ม ซี นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ เอ็น เอ็ม ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่า ค่าวัตต์อาวต่อกิโลกรัมเขามันจะน้อยกว่า เอ็น เอ็ม ซี นะครับ แต่เผอิญว่า nominal ของเขาแล้วก็ chemistry บางอย่างมัน มีค่าเดียวกันนะครับ nominal ก็คือค่า nominal voltage นะครับ เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยค่า nominal voltage เนี่ยคือ สามจุดเจ็ด โวลต์ต่อเซลล์นะครับ อันนี้เราต้องบอกก่อนว่า รถยนต์ไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย แบตเตอรี่นะครับ เขาจะเอาเซลล์นะครับ เซลล์หนึ่งก้อนเนี่ย มาต่อเรียงกันหลายๆก้อนเพื่อให้ได้ค่าโวลต์ที่เขาต้องการนะครับ ด้วยความที่ต่อก้อนเนี่ยมันมีค่าโวลต์แค่ สามจุดเจ็ด นะครับ เวลาที่เราต้องการจะใช้ เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย โวลต์ สามร้อย โวลต์เนี่ยเราก็ต้องเอามาต่อเรียงกันนะครับ อย่างในรูปเนี่ยสังเกตนะครับว่า มันจะใช้หลายก้อนมากเลยนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์เนี่ยเขาจะเรียกว่า spot welding นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปต่อไปแล้วกัน หรืออาจจะใช้ busbar นะครับเชื่อม หรือใช้สกรูในการขันยึดนะครับ ก็จะมีหลากหลายวิธีในการเชื่อมเซลล์นะครับ อพอเรารู้สเปคของ เอ็น เอ็ม ซี แล้วเนี่ย เราก็มาดูค่ากำลังวัตต์ของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เนี่ย สองพัน วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ เขาไม่ได้เขียนไว้เนาะ เจ็ดสิบสอง โวลต์เนี่ย นะครับ เราต้องการจะให้แบตเตอรี่เนี่ยมีค่า เจ็ดสิบสอง โวลต์ เพื่อให้มันได้กำลังที่มอเตอร์ต้องการนะครับ เราก็ต้องเอา แบตเตอรี่เนี่ย สามจุดเจ็ด โวลต์ต่อเซลล์มาแพ็ครวมกัน ให้มันได้ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ วิธีคำนวณก็คือเอา เจ็ดสิบสอง ตั้งนะครับ หารด้วย สามจุดเจ็ด เราก็จะได้ค่าของตัว จำนวนเซลล์ออกมานะครับ ผมจะลองกดเครื่องคิดเลขให้ดูเนาะว่า เจ็ดสิบสอง นะครับ หารด้วยจำนวนเซลล์ก็คือ สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด คือค่า nominal voltage ของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็จะแตกต่างกันตามชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ได้ สิบเก้า นะครับ ก็เท่ากับว่ามันต้องใช้ทั้งหมด สิบเก้า เซลล์นะครับ สิบเก้า เซลล์เนี่ย การเรียงกันนะครับของเซลล์เนี่ยเราจะใช้การต่อแบบขนานนะครับ ขนานก็คือ บวกต่อลบนะครับ หรือว่าซีรีส์นั่นเองนะครับ ก็เอา สามจุดเจ็ด โวลต์มาซีรีส์กัน สิบเก้า เซลล์ จะได้ค่าโวลต์ออกมา เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่ง ตัวเซลล์เนี่ยมันก็จะมีค่า อีกสองค่าที่เราต้องรู้นะครับ คือค่า maximum ที่มันสามารถ ชาร์จได้ maximum voltage นะครับ ก็คืออย่างของ เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ส่วน minimum เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ แอมป์ อาว ก็คือค่า แอมป์ อาว ของของตัว แบตเตอรี่เซลล์นะครับ ซึ่งโดยมากเนี่ย แอมป์ อาว มันจะระบุมาอยู่แล้วในแต่ละเซลล์นะครับ แต่ถ้า แอมป์ อาว ไม่ถึงจริงเนี่ย เราก็ต้องเอาแบตเตอรี่มาต่อแบบขนานกันนะครับ เพื่อให้ได้ค่า แอมป์ อาว ที่ต้องการนะครับ ขนานก็คือเอาบวกต่อบวกนะครับ ลบต่อลบนะครับ หรือ parallel นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันมีค่า แอมป์ อาว ที่ โอเคตามที่ดีไซน์ต้องการแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องเอามาขนานกันนะครับ โอเค เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ สามสิบ แอมป์ อาว เนาะ วิธีจะหาค่า energy ของแบตเตอรี่เนี่ย P เท่ากับ ไอ วี ครับ power เท่ากับ current คูณโวลต์นะครับ ก็คือเอา เจ็ดสิบสอง คูณ สามสิบ นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมามันจะได้ สองหนึ่งหกศูนย์ กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่า energy ของตัวแบตเตอรี่ที่มันสามารถเก็บได้นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูชุดชาร์จของเขานะครับ charger ของตัวนี้เขาบอกว่าสามารถ ชาร์จได้ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ หรือว่า เราจะหา power ของตัว charger เนี่ยก็คือเอาโวลต์คูณแอมป์นะครับ ก็ได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลวัตต์นะครับ พอเราได้ค่า energy ได้ค่ากิโลวัตต์แล้วเนี่ย เราก็เอามาหารกันนะครับ เอา สองหนึ่งหกศูนย์ เนี่ยตั้ง หารด้วย เจ็ดเก้าแปด นะครับ ผมขอแก้นิดนึงนะครับ ผมใส่หน่วยผิดเนาะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันได้ สองหนึ่งหกศูนย์ วัตต์อาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดเก้าแปด วัตต์นะครับ ซึ่งถ้าเราเอามันตั้ง สอง สองหนึ่งหกศูนย์ วัตต์อาวเนี่ย หรือ สองจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์อาวเนี่ยครับ นะครับ หรืออันนี้ก็จะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าแปด กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ ก็เอา สองหนึ่งหกศูนย์ ตั้ง มันจะได้ออกมา สองจุดเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับสเปคที่เขากำหนดมานะครับว่า สองถึงสาม ชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ทีนี้นะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยโดยมากนะครับ มันจะบอกค่าโวลต์นะครับ เวลาที่เราขับเนี่ย มันจะบอกค่าโวลต์ค่าหนึ่งนะครับ ยิ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาถูกนะครับ มันจะใช้ค่าโวลต์ในการบอก มันจะไม่บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ซึ่งอย่างบางยี่ห้อเขาจะทำนะครับ บอกว่าแบตเตอรี่คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คุณยังวิ่งต่อได้อีก ร้อยกิโลอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุตินะ แต่ว่าถ้าเป็นราคาถูกที่เขาไม่ได้มี การ test driving cycle ออกมาเนี่ย เขาจะบอกเป็นโวลต์นะครับ โวลต์เนี่ย นะครับ สำหรับ ตัวแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ที่เราเล่าไปในเบื้องต้นเนาะ nominal volt นะครับ มันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับ ส่วน maximum volt มันอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับ แล้วก็ minimum มันอยู่ที่ สามจุดศูนย์ เนาะ แสดงว่าถ้าเรามี จำนวนเซลล์ทั้งหมด สิบเก้า เซลล์นะครับ สิบเก้า เซลล์ เราก็เอามาคูณ สี่จุดสอง นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าที่บ่งบอกว่า เวลาแบตเตอรี่เราเต็มเนี่ย มันจะเต็มที่กี่โวลต์นะครับ สิบเก้า คูณ สี่จุดสอง ก็คือเวลาชาร์จเต็มมันจะประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด โวลต์นะครับ นะครับ แล้วก็ ต่ำสุดเลยเนี่ย ที่มันสามารถจ่ายได้เนี่ย ก็คือ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งโดยมากเนี่ย เขาจะไม่ให้มัน ต่ำขนาดนี้นะครับ มันอาจจะอยู่ประมาณ สามจุดสาม นะครับ เพราะว่าถ้าต่ำเกินไปเนี่ย แบตเตอรี่อาจจะพังได้นะครับ ก็ สามจุดสาม คูณ สิบเก้า นะครับ ได้ หกสิบสองจุดเจ็ด นะครับ หกสิบสองจุดเจ็ด เนี่ย ก็คือค่า minimum ของ voltage ที่ เราสามารถใช้ ใช้ในการ ประเมินได้ว่ารถเราเนี่ย แบตจะหมดหรือยังนะครับ ซึ่งบางทีมันจะมี percentage บอกนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ย แต่ว่าบางยี่ห้อมันก็ไม่ค่อยแม่นยำครับ เราอาศัยดูค่าโวลต์ น่าจะชัวร์กว่านะครับ ซึ่งค่าโวลต์เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะดู real time ได้นะครับ บางทีเนี่ย เราอาจจะขับมาเนี่ย ระหว่างขับเนี่ยมันขึ้น หกสิบสองจุดเจ็ด ก็จริงเนี่ย แต่มันเป็นช่วงที่แบตเตอรี่มันจ่ายพลังงานอยู่นะครับ แต่เวลาเรามาจอดเนี่ยครับ จอดนิ่งๆเนี่ย บางทีมันก็ขึ้นมา หกสิบสาม หกสิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใน บี เอ็ม เอส เนี่ย หรือ Battery Management System เนี่ย เขาก็จะมีการ ดูในเรื่องของ minimum โวลต์อยู่แล้วนะครับ ถ้ามัน minimum โวลต์เกินเนี่ย เกินที่มันจะ safety zone ของเขาเนี่ยครับ เขาก็จะสั่งตัดละ ห้ามใช้ละนะครับ แบตเตอรี่ก็จะไม่จ่ายไฟนะครับ รถไฟฟ้าเราก็จะไปไม่ได้ ซึ่งผมก็เคยเจอนะครับ ขับจน บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ คือขับอยู่ดีมันก็จะค่อยๆลดความเร็วลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเราบิดไม่ไปนะครับ ก็อย่าลืมสังเกตค่าโวลต์ด้วยนะครับ อย่าง maximum เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นค่าเดียวกับที่ charger เขาระบุมานะครับ คือ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด นั่นเอง ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนไปดูซิว่ามีอะไรอีกไหมนะครับ อ่า ในเรื่องของราคาค่าไฟที่เราต้องจ่ายนะครับ เมื่อกี้เราคำนวณค่าแบตเตอรี่ได้ สองจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์อาวใช่ไหมครับ สองจุดหนึ่งหก เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าพูดทางไฟฟ้ามันก็คือ สองจุดหนึ่งหก หน่วยนั่นเอง หรือนิต unit นะครับ บ้านเราเนี่ยไฟเฉลี่ย unit ละ สี่ บาทนะครับ สี่ บาทก็เอา สี่ นะครับ คูณ สองจุดหนึ่งหก นะครับ มันก็จะได้ค่าไฟที่เราต้องจ่ายสำหรับการชาร์จรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่ง ครั้งมานะครับ สี่คูณ สองจุดหนึ่งหก มันได้เท่าไหร่นะครับ ได้ แปดจุดหกสี่ บาทนะครับ แปดจุดหกสี่ บาทนะครับ นั่นหมายความว่าอย่างสเปครถเมื่อกี้เขาบอกว่าวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ เราจะเสียค่าเดินทางแค่ แปดจุดหกสี่ บาทนะครับ ก็ถือว่าต่ำมากนะครับ ค่อนข้างถือว่าถูกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะเพิ่มระยะทางหรือเพิ่มความเร็วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปหน้าแล้วกันว่าต้องทำยังไงนะครับ อ่า มันก็จะมีสอง สองตัวแปรให้เราสนใจนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณต้องไปเพิ่มตัวนี้ละ กิโลวัตต์อาวนะครับ สอง ก็คือ กิโลวัตต์อาวมันก็จะไปเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ controller นะครับ controller แล้วก็ battery space นะครับ แบตเตอรี่คุณต้องใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ charger มันจะไม่เท่าเดิมแล้วครับ เพราะว่าคุณต้องการให้ระยะทางมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วเพิ่ม โวลต์ที่คุณใช้ใน เจ็ดสิบสอง เนี่ยมันต่ำไปนะครับ เราอาจจะขยับไปใช้ แปดสิบเก้า โวลต์อะไรประมาณนี้ เพื่อให้มันได้ power เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะต้องเปลี่ยน charger ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราจะอัปเกรดมันขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดยังไงก็ขออภัย สวัสดีครับ